The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Soul Knight Prequel นะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับมีน้องๆถามว่าพี่ EXP นะครับ ฟาร์มตรงไหนนะครับผมดีที่สุดนะครับในส่วนของ EXP นะครับผมถ้าเกิดจะฟาร์มดีที่สุดก็ต้องเป็นวาคิลี่นะครับผมฟาร์มดีมากเพราะมอนมันเยอะไง มอนมันเยอะด้วยแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ยังไม่เปิดใช้งานวาคิลี่นะครับผมแนะนำนะครับให้มาฟาร์มที่นี่นะครับผมอันนี้เลยสุสานฮัสเซียนนะครับเพราะอะไรมอนเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดเราเลี้ยง combo ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งได้ EXP ที่เยอะมากๆเลยนะครับสิ่งของที่ต้องเตรียมนะครับไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับมีแค่ตัวกับหัวใจแล้วก็พลังไปก็พอนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นสายปาโลเรียบร้อยนะเพราะว่า เบื่อสายหมุนแล้วมอนแม่งตายยากชิบ <laughs> โอเคครับผมปะอันนี้ครับผมสุสานอาเซียนนะ โอ้โอ พวกกิมฮาวนี่คงเป็นโปรเจกต์งานศิลปะโอเค อันนี้เป็น quest นะครับผมquest เราไปเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> ในนี้นะครับผมบอกเลยว่าของทุกอย่างนะที่มันเป็นสิ่งของนะเห็นไหมครับเป็นมอนทั้งนั้นเลยนะให้เราตีให้หมดนะครับ ให้เราทำการตีให้หมดนะครับผม ตีตีตี ตีให้หมดนะครับ ให้เราดูที่ซ้ายมือของจอนะครับมันจะมีเห็นไหมครับเนี่ยที่มันเป็นเหมือน combo อ่ะนะครับ ให้เราเลี้ยง combo ไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราเลี้ยง combo ไปเรื่อยๆนะ ยิ่ง combo ยิ่งเยอะนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเอง ผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะ 60แล้วอย่าลืมนะเจอเพชรเจออะไรก็ไปเก็บมาด้วยนะครับส่วนของ quest นี่เดี๋ยวไว้ที่หลังเลยเลี้ยง combo ก่อน นะครับผมนี่เห็นไหมครับทุกกล่องนะมีมอนหมดนะครับผมให้เราเลี้ยง combo ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ได้แค่นี้เองได้มา 3,000 EXP นะครับผม แต่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเว็บหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยง combo ได้เยอะนะครับยิ่งเยอะก็จะยิ่งได้ EXP ค่อนข้างที่เยอะนะเมื่อกี้ผมได้ไป 3,000 กว่า EXP นะครับต่อ1เว็บนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมเยอะอยู่นะครับสำหรับการเก็บเวลนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมประมาณนี้เราก็หมดแล้วนะเราก็มา <laughs> quest สักนิดนึงอ่ะโอเคสำหรับล้างตรงนี้ <coughs> ไป โอ้ตรงนี้ซอยตันแล้วนะครับได้700ได้ 7,000 EXP นะครับผม แหมเลี้ยงไม่ค่อยสวยเลยนะเราเนี่ย โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วเราก็ไปเว็บใหม่ เก็บของหมดยังโอเคเช็คให้ดีนะฮะ ตรงนี้ก็มีมอนนะ <laughs> เนี่ยตรงที่เป็นสิ่งของนะจะมีมอนอยู่ทุกอันนะครับแต่ให้ตีให้หมดนะ เราก็ได้ของมานิดนึงนะครับผม โอเค น่าจะหมดนะครับ เว็บนี้ 6,300 นะครับผมสำหรับ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะมาฟาร์มที่ด่านนี้ได้นะครับ แล้วเราก็เดินเก็บ EXP เอ้ยเดินเก็บของอย่างสบายใจ <laughs> โอเคครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ ของทุกอย่างนี้เราก็เอาไปขายนะ ขายได้นะครับ ไหนที่ยังเคลียร์ไม่หมดก็เคลียร์ซะนะครับผม หมดแล้ว โอเค ได้อีก 5,700 นะครับผม เป็นอะไรที่ เก๋กูดมากนะครับ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการ ฟาร์ม EXP นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ว่ามันฟาร์มยังไงนะครับ ผมก็ช่วงแรกผมก็มาฟาร์มตรงนี้นะ ได้ EXP ค่อนข้างที่จะไวนะครับ เล่นประมาณ 2-3 รอบก็ได้เวลขึ้นแล้ว 2-3 รอบก็เวลขึ้นรัวๆแล้วนะครับผม แล้วเราก็มาเดินเก็บของกันนะครับสงสัยไม่มี มีนี่หว่า โอเค มีแค่นี้แหละ นะ ถ้าเกิดใครจะ ฟาร์ม EXP ไปแล้วเก็บของไปด้วยก็ได้นะครับผมอันนี้คือผมเดินเช็คไงว่ามันมีอะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ไม่เหลือรอดแล้วก็ไป let's go ก็ ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมมองว่า สุสานฮาเซียนเนี่ยเป็นแหล่งฟาร์ม EXP ที่โอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ทุกคนนะเพราะว่า มอนเนี่ยมันจะเกิดอยู่ในสิ่งของนะครับผมแล้วคุณผู้ชมคิดดูนะครับว่าตรงเนี้ย นี่คือหลอด EXP ของผมนะ จากตอนแรกอะมันอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ป่ะ มันขึ้นมาแบบฟูบโอ้ยขึ้นมาเยอะมากนะ ผมมองว่าลงประมาณ 3-4 รอบ ก็น่าจะ level up แล้วนะครับ แต่ว่า Valkyrie มันจะไวกว่าแค่นั้นเองครับเพราะว่ามอน Valkyrie มันมีตลอดเวลานะครับผม ไม่เหมือนกับในดันอันนี้นะครับ ในดันอันนี้ก็มอนมันจะมีตามด่านทั่วไป นะครับผมอันนี้ผมก็ทำ quest ไปในตัวด้วยนะ <laughs> โอ้ยหลุดอีกแล้วอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ